สวัสดีตอนเช้าทุกท่านพบกับ Erikman ที่จะเป็น youtuber ที่ดีที่สุดในโลกนะ วันนี้เราอยู่เกม YouTuber Simulator นะ ใน Roblox นะทุกคนนี่มีแฟนคลับมาเล่นกับเราด้วย 2-3 คนนะ ดูสิ โอ้กระโดดดึงๆเลย นี่นะครับผมจะมาเป็น youtuber ที่เก่งสุดในจักรวาลโลกของอีริคแมน นะตอนแรกเราต้องถ่ายคลิปกันก่อนนะเนี่ยเอามือถือมาถ่ายคลิปกันเลยโอ้ ทำแค่นี้ก็ได้เงินแล้วอะรู้สึกสบายจังนี่น้องๆมากระโดดอยู่ข้างหลังพี่อีริคแมนสุดยอดไปเลย กระโดดดึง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 ดูดิโอ้โหได้เพชรด้วยได้เงินด้วย เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะตามมาตามมาตามมาทางนี้ มามุมนี้ไหนมันสวยกว่า มุมนี้มุมนี้น้องๆมากระโดดทางนี้ กระโดดกระโดด โว้ทำเงินได้เยอะเลยเนี่ยในชีวิตจริงถ้าเป็น youtuber แล้วทำเงินได้ขนาดนี้เนี่ยนะพี่จะเลิกทำทุกอย่างมาทำอย่างนี้แทน ดูน้องนี่กระโดดดึงๆเลยน่ารักมากเลยครับทุกคน ว้าวว้าวว้าวเฮ้ย มาดูบ้านของเรากันดีกว่านะ ตอนแรก นี่คือบ้านของพี่อีริคแมนมีแบบนอนก่อนตอนนี้เหนื่อย <laughs> โอเคมาเล่นเกมต่อเพื่อให้เรามีความสุขการทำคลิปลง YouTube มากขึ้นเล่นเกมต่อไปปั๊บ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 โอ้โหสนุกสุดๆมา cast เกมดีกว่านะครับโอ้คอมเมนต์ไม่ดีต้องลบทิ้งนะทุกคนไม่ดีเลย เราจะเล่นเกม อะไรดีนะ เอาเป็นเกม Adopt Us ละกันเราจะเลี้ยงสัตว์น้อยน่ารักกันทุกคนมาครับกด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 โอ้โห Supreme man สุดยอดไปเลยมานั่งตัดคลิปก่อน ตัดให้ตรงจังหวะ ป๊าบ 98% หรือจะได้ 100% ไหม ป๊าบ 95% วู้ 84% เองไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้คลิปมา 93% นะครับ อัปโหลดลง YouTube เรียบร้อยอ๋อแต่เน็ตช้าจัง มาฮะ และระหว่างที่รออัปโหลดอยู่เรามากินไข่กับเบคอนก่อนเพื่อประทังชีวิตของเราเพราะว่ากองทัพมันต้องเดินด้วยท้อง นี่ดูดิทำได้สักเท่าไหร่ลองดูดิโอ้วิ่งไป เกือบ 50,000 กว่าบาทแล้วอะโอ้ผู้ติดตาม 88,000เพชรอีก 3 เม็ดโอ้แถมยังปลดล็อกของใหม่ด้วย ว้าว แต่ไหนๆก็เก็บเงินก่อนดีกว่าไหมมาทำอีกคลิปหนึ่งคอมเมนต์ไม่ดี ลบไป เอาเป็นเกมที่มีชื่อว่า Blocks Heaven <laughs> เราไปเล่น roleplay กันบ้าง มาพี่จะเป็นพระอาจารย์ พระบิดาแห่งในเมืองของ YouTuber Life นะฮะ ตัดคลิปกันป๊าบ 92% ไปนิด 92% โอ้เท่าเดิมเลย อีกอันหนึ่งวู้ 85% เฮ้ย โอ้ได้ 90% เองอ่ะ มาอัพคลิปเลย อ่ะนี่ โอเค เราทำกันสักพักหนึ่งแล้ว ตอนนี้เรามีผู้ติดตามครบ 100,000 เราได้โล่ทองมาแล้ว ไม่ใช่ 100,000 สิ 1 ล้าน เราสามารถเปลี่ยนมือถือถ่ายคลิปได้แล้ว ตอนนี้เราใช้ มือถือกากๆอยู่นะ ตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นสัก iPhone 20 <laughs> นะ นี่นะ ไอ้หนูเอ้ย หนูต้องมีผู้ติดตามสักพักหนึ่งลุงอาจจะแจก iPhone ฟรีนะ เอาไปถ่ายคลิปแล้วก็เอาไปลง YouTube นี่ไง เฮ้ย ได้มาแล้วนี่หว่า นี่ไงอวดมือถือใหม่ สุดยอดไปเลย จะได้เป็น youtuber ที่ดีที่สุดในจักรวาลอีริคแมนให้ได้ นี่น้องน้องก็ยังอยู่กันนะ นี่มาถ่ายกันหน่อย ตอนนี้เมืองกลางคืนเมืองกลางคืนนี่มันสวยมากๆเลย มาทุกคนมากระโดดกัน มากระโดดหันษากันนะน้องๆ มา นี่หล่อจัง มานะครับ เริ่มอัปเกรดคอมได้แล้วเราก็ไปที่ร้านคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ นี่คือร้านคอมแห่งเมือง YouTuber Life เรามีผลิตภัณฑ์คอมพิวเตอร์แล้วก็จอและ PC ที่สุดในเมืองนะ ราคาก็ประมาณ 100,000 กว่าบาทเนี่ย ว้าว ตอนนี้เรามีเงินอยู่ประมาณ 60,000 นะ แต่เวลาเราทำวิดีโอบล็อกอัดร้านนี้ไปก็เราก็ได้เงินเหมือนกัน นี่ชีวิต youtuber นี่ของที่นี่ทุกอย่างการทำเงินเลย นี่เอา PC 100,000 บาทมา 8 ดาว ว้าว สีเหลืองสวยงาม ใช้คอมจอคอมสัก 2 จอเลยดีไหม Hyper Wide Monitor จัดมาแล้ว เอาไง ไมโครโฟนต้องเปลี่ยนคุณภาพเสียงต้องดีหน่อยนะ นี่ไงไมค์สุดเท่ของเราในราคา 69,000 บาท เอามา 1 อัน ว้าวว้าวว้าว แล้วก็นี่อะไร มีกล้อง เอ้ยแต่มันเหมือนกล้องฟิล์มเลยอะโคตรเท่ เอามา มีอะไรขาดเลยอีกไหม ไม้นี่ไงเมาส์วู้เมาส์สุดยอดไปเลย แล้วก็คีย์บอร์ดอันสีเหลืองนี่ราคาค่อนข้างสูงทำไมอุปกรณ์คอมที่ร้านแห่งนี้มันแพงจังเลยอะฮะนี่เราจะมาสัมภาษณ์พนักงานของร้าน YouTuber Life <laughs> ชื่อร้านอะไรเดี๋ยวไม่เป็นไรคุณรู้สึกยังไงกับว่าการมีลูกค้าเข้าร้านนี้ครับ ก็มันเป็นร้านที่ขายอุปกรณ์ที่ดีที่สุดใน YouTuber Life นะครับ เรามีอุปกรณ์มากมายทั้งคอมพิวเตอร์ มีทั้งจอ มีทั้งอุปกรณ์ต่างๆ วิดีโอเกมซอฟต์แวร์ครบครันทุกคนให้ชาว youtuber นั้นได้ทำงานกันอย่างมีประสิทธิภาพที่สุดในจักรวาลแห่งนี้นะ ซึ่งในชีวิตจริงนั้นอาจจะทำไม่ได้ <laughs> ในชีวิตจริงทำไม่ได้เหรอ ไปดีกว่า อ่ะ เรามาเปิดกล่องกันนะครับ นี่ อยากได้เราเตอร์แรงๆจัง เพราะจะได้อัปเดตเร็ว อ๋อ ได้ speaker มา อย่างน้อยก็เล่นเกมแล้วมีลำโพงดีๆนะครับ อีกอันหนึ่งเฮ้ย ได้โมเดลเลเวล3วู้ดีมากเลย มาวางไว้ ตรงนี้แล้วกัน มันจะได้อัปโหลดคลิปเราแรงๆ เราทำคลิปเสร็จปุ๊บอะมันก็จะอัพเร็วมากเลยทุกคนเอาหมุนทางนี้ก่อน นี่ มา ไม่มีอะไรตรงนี้โอเค จะจัดบ้านอีกนิดนึงดีไหม นี่มีปุ่ม play button นะครับปุ่ม subscribe ที่เราได้รางวัลมาแต่มันยังไม่วางหรอกขอวางลำโพงก่อน ไว้ตรงคอมดีป่ะนะเอหรือว่าไปไว้ที่อื่นดีเพราะรู้สึกว่ามันรกเหลือเกินนี่เอาไว้ตรงใกล้เครื่องเกมทุกคน นี่เวลาเล่นเกมจะได้กระหึ่ม มาฮะมาดูบ้านในอนาคตของเราเราจะซื้อคอนโดนี้อยู่นะเพราะรู้สึกว่าบ้านหลังเก่าของเรานั้นมันเล็กเกินเบอร์มากๆเลย ถามสวัสดีครับคุณจะซื้ออะไรครับนี่เราจะมาซื้อคอนโดตรงนี้คอนโด5ชั้นกดซื้อป้าบวู้ฮู้ ได้ที่ใหม่แล้ว ชีวิต youtuber มันง่ายอย่างนี้นี่เอง นะฮะเราได้มาเรียบร้อยแล้วเราไปดูคอนโดกันดีกว่า นี่เฮ้ยน้องยังอยู่อีกเหรอ <laughs> น้องนี่อยากเป็น youtuber number one ของโลกพี่สินะ แต่ อย่าลืมว่าพี่อะ number one อยู่แล้ว และนี่คือคอนโดของเรานะครับยังห้องยังว่างเปล่าอยู่ไม่ได้วางเฟอร์นิเจอร์ใดๆมีวิวทิวทัศน์รอบเมืองเราอยู่ชั้นสูงที่สุดในเมือง YouTuber Life City นะฮะเราทำการจัดวางของ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วเต็มไงวางโล่ของเราไว้ด้วยตรงนี้มี เตียงตรงนั้นแล้วก็คอมไว้ตรงกลางเวลานอนจะได้เห็นวิวเมือง แล้วคงยังมีแฟนคลับเข้ามาหาเราอยู่เรื่อยๆแล้วติดตามชอบเราละสิมาก็นั่งกระโดดกับเรามากระโดดกันใครเหนื่อยก่อนแพ้ใครเหนื่อยก่อนแพ้มาฮึบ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 นี่พวกแกจะไม่เหนื่อยกันจริงๆเหรอฉันเริ่มเหนื่อยแล้วนะเฮ้ย เฮ้ย ว้าวว้าว ว้าว นี่มาเข้าโหมดเกมหน่อยนะอาจจะได้เงินรางวัลเยอะนะเราในการตีบอสครั้งเนี้ย ดูบอสตัวนั้นสิมันหน้าตาอัปลักษณ์ <laughs> เราอัปลักษณ์สุดแล้วเหรอ มาฮะ ยิงทุกคนยิงน้องๆยิงเข้าไปช่วยพี่ด้วยไป ยิงเข้าไปแกนเอามัน เลือดลดแล้วยิงเข้าไปแกนกลางตรงนั้นเลยหรือมันต้องยิงที่หัววะเอ๊ะมันต้องยิงตรงกลางหรือตรงหัวกันแน่อุ้ยเกือบโดนหลบหลบหลบ หลบสิหลบหลบหลบไปหลบ เอาดิเขายิงกัน300แล้วลงก่อนโอ้โหพิสัย โอ้โห ไปทุกคน ช่วยกันยิงให้มันตาย ไป อีก2 นาทีอีก2 นาทีตอนนี้210แล้วหลบโอ้โหมันยิงถี่มากบอลตัวยิงถี่มากเหลืออยู่2 คนเองเหรอเฮ้ยเฮ้ยจริงดิเฮ้ยช่วยยิงก่อนมาก่อนโอ้เหลืออยู่2 คนเองเอา3 คน3 คนมาเอาหยุดยิงแล้วเหรอเฮ้ยเหลือ100 กว่าแล้ว140 135เฮ้ยเฮ้ยอีก2 นาทีจะทันไหมต้องทันสิต้องทันสิโอ้มันยิงปืนอะไรมาเนี่ยโอ้หลบยากโอ้โอ้โอ้ต้องมองดีๆต้องมองดีๆเฮ้ยว้า โดนยิงอ่ะ ไม่เป็นไรเรามาดูบ้านหลังต่อไปดีกว่าตอนนี้เรามีเงินเยอะมากพอแล้ว นะฮะเพนท์เฮาส์ใช้เงิน 1B oh my god ตอนนี้มีอยู่ 95 ล้านฉันจะหาเงิน 1B มาจากไหนก็คือ 1,000M นั่นแหละนะ ฉันต้องทำงานหนักมากๆที่ในการซื้อคอนโดเพนท์เฮาส์แห่งนี้ มาครับเราทำคลิปกันต่อดีกว่านี่ เราจะเป็นตำรวจจับโจรกันไปฉันจะบทเล่นเป็นบทโจร ให้ตำรวจอย่างแกมาจับฉัน มาตัดคลิปกันดีกว่าเฮ้ย เอาไงอ้าวคอมพังตัดต่อเยอะเกินไปจนคอมพังอ่ะต่อสายใหม่ นี่ปุ๊บ ตัด ฉันเป็นโจร แล้วฉันก็กำลังจะโดนจับโอ้ตายหมดเลยดูสิ ไม่รอดอ่ะ 88% มาอัปโหลดเร็วขึ้นนิดนึงนี่นะฮะ มาดูคลิปต่อไปกันดีกว่านะเพื่อการซื้อเพนท์เฮาส์ที่ใหญ่ของเรา เราเป็นฆาตกรกันดีกว่านะ ไปนี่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 แม่พี่กดเร็วไหมแมดิซิเซนโต ฮู้ฮู้ ตัดคลิปครับเราได้เป็นฆาตกรนี่ แล้วไงต่อปึ๊บ อ้าว อ๋อหลุดจากระบบ <laughs> ฆาตกร disconnected นี่ มาฮะ เราจะ ได้เงินต้อง2 ล้านเนี่ยแล้วผู้ติดตามอีก7 ล้าน ยิ่งหลังเนี่ยยิ่งทำยิ่งได้เยอะนะต้องขยันกันหน่อย มาเปิดกล่องกันต่อดีกว่านะ เอ้ยได้เลยเฮ้ยเราเตอร์ที่เร็วขึ้นทุกคน พี่อยากได้โอ้ดูดิเนี่ย epic router เราเตอร์แมงมุมมันสุดยอดมากอยากได้แล้วมีโอ้โห เฮ้ยขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยWi-Fi router level 4ขออันนึงขออันนึงได้ไหมอ๋อหมดไม่ทาไม่พอ ไม่เป็นไรเอาไปวางก่อน นี่เรากำลังจะวางเราเตอร์สุดเร็วของเราเพิ่มติดตัวเพื่อการอัปโหลดคลิปที่เร็วขึ้น เอาไว้ข้างๆตรงนี้เลยนี่ สุดหล่อไม่วางไว้ตรงนี้ นี่ไงมาทดสอบซิว่ามันเร็วขึ้นขนาดไหนเนี่ย <laughs> ทำคลิป สวัสดีครับวันนี้ผมอีริคแมนนะครับจะเป็น YouTube Number One ของเมือง YouTuber Simulator City นะครับโดยการตัดคลิป Murder อีกรอบหนึ่งนะฮะ ดูดิคลิป EP ตอนสุดท้ายนี้จะมีคนดูเยอะขนาดไหน พอพี่ตัดถึง 99% เลยนะดูค่าเฉลี่ยสิโอ้ต้อง 98% นะมาดูกันหน่อยเร็วดูความเร็วของเน็ตว้าวเร็วขึ้นเยอะเลยอ่ะ เฮ้ยประหยัดเวลาชีวิตได้เยอะมากๆเลย ว้าวสุดยอดไปเลย ดูโอ้โหคนติดตามโอ้โหเพิ่มขึ้นแบบ20 ล้าน อ่ะเรามาเปิดโมเด็มกันต่ออยากได้ตัวนี้จังเลยพี่อีริคแมนอะเลเวล6เฮ้ยโอ้ได้แล้วโมเด็มแมงมุมเลเวล5ก็ยังดีก็ยังดีลองไปวางนี่ นี่ขายนี่ไปเลยแล้วก็มาวางตรงนี้ ป้าบ กับเกรด เพื่อความสนุก นี่นี่นี่อัพโหลด โอ้โห อัพโหลดยังกับ speed วู้ฮู้เยี่ยมไปเลย นะ โอเคครับสำหรับ EP นี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะ EP หน้าพี่ว่าจะวางแผนแบบเก็บตังค์ซื้อเพนท์เฮาส์แบบเจ๋งๆไปเลยอ่ะให้แบบใหญ่โตไปเลยนะ แล้วก็เราจะทำให้ผู้ติดตามเป็น number one ของโลกให้ได้ทุกคนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ